สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมช่างต่ายฉายเดี่ยวนะครับ ก็ ระหว่างทาง นะครับมาเห็น กลุ่มน่าจะเป็นนกเป็ดน้ำเนี่ยแหละแม่เขาถูกรถชน นะครับ ก็เลยลูกร้องๆกันอยู่ก็เลย จับ ตะครุบเอา จับได้มาห้าตัว นะครับ ที่เหลือก็คือเขาเข้าป่ามันเป็นน้ำลึกๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เราก็ไม่สะดวกจะลงไป ตัวตัวเล็กๆอยู่เลย ก็เลยว่าจะอนุบาลไว้นะครับสักเดือนสองเดือนดูว่าเขาจะ ให้เขาโตขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับให้เขาแข็งแรงกว่านี้หรืออาจจะสักเดือนหนึ่ง ถึงจะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติเขานะครับในบริเวณที่เดิมที่ขับรถผ่านไปเจอนะครับ แต่ไม่รู้เขากินอะไร ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ก็จะไปดู อาหารลูกเป็ดนะมาผสมน้ำให้กิน มาแช่ให้กินกินนิ่มๆ ตอนนี้ก็ ก็ ทำไปตามมีตามเกิดไปก่อนมันค่ำแล้ว ก็มี ข้าวในหม้อนั่นแหละข้าวสุก ไม่รู้เขากินหรือเปล่า ข้าวสุกผักบุ้งอะไรก็เอามาใส่ไว้ ในอ่าง เผื่อเขาจะรอด ช่วงนี้ก็ฝนตกรถก็เยอะ สัตว์พวกนี้ก็อาจจะขึ้นมาแล้วก็ เกิดอันตรายได้นะครับตามข้างฟุตบาทอย่างเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับว่าถ้าเขาโตขึ้นมาแล้ว แข็งแรงกว่านี้นะครับวันที่ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเขาก็จะ ถ่ายลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับใครมีวิธีแนะนำการเลี้ยงนะครับก็แนะนำมาได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็จะได้ช่วยกันถือว่าเป็นการช่วยกันอนุบาลไปนะครับ โอเค